ผมไปบิวเจ้าของบ้านให้ทุบบ้านเก่าทิ้งแล้วนะฮะถ้าเราทุบบ้านเก่าทิ้งเนี่ยเราจะได้ข้อดีและข้อเสียอะไรมาบ้างนะครับเห็นไหมฮะตัวหลังคาโรงจอดรถกับตัวหลังคาบ้านเนี่ยผมไม่ได้ออกแบบให้เขาเนี่ยเสมอกันผมออกแบบให้เขาแบบมีการเหลื่อมกันนิดนึงนะครับตรงเนี้ยเราไม่สามารถกันฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราได้บรรยากาศแน่ๆเลยแล้วก็มีห้องทำงานที่มีห้องเก็บความลับเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าไม่มีใครรู้เนี่ยครับว่าบ้านหลังนี้ฮะมันมีห้องเก็บความลับก็จะไม่มีใครรู้นะฮะแต่วันนี้บอกแล้วเนี่ยจะเป็นความลับไหมเนี่ย
อย่าลืมกด subscribe
สวัสดีครับมาพบกับผมมิงกับช่องสถาปนิกบ้านๆครับเรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ติดไว้ครั้งที่แล้วนะครับเราออกแบบบ้านหลังหนึ่งที่อ่างศิลาใช่ไหมครับห้าห้องนอนนะครับหกห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นสี่ที่จอดรถห้องนกแก้วมาคอห้องทำงานเยอะไปหมดเลยนะครับบนที่ดินประมาณเกือบสองไร่เดี๋ยววันนี้นะครับผมไปบิวเจ้าของบ้านให้ทุบบ้านเก่าทิ้งแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าถ้าเราทุบบ้านเก่าทิ้งเนี่ยเราจะได้ข้อดีและข้อเสียอะไรมาบ้างนะครับตัวบ้านของเราเนี่ยหน้ากว้างสี่สิบเมตรแล้วก็ลึกหกสิบเมตรใช่ไหมครับหันไปทางทิศเหนือมีบ้านเก่าอยู่นี่ก็คือตัวสีเทานะครับถ้าเราทำตัวเดิมเนี่ยครับก็คือ เราก็จะทำอาคารไว้ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ของคนนอกของห้องเก็บของนะครับเราก็คุยกันว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ครับบ้านหลังเก่าเนี่ยเราไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วเราทุบเขาทิ้งเลยไหมแล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวอาคารเนี่ยครับให้เป็นทิศทางนี้เอา นะครับถ้าสมมุติว่าพระอาทิตย์ขึ้นนะครับในฝั่งทิศนี้นะครับปั๊บ วิ่งมาทิศนี้ปั๊บ แดดอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมฮะนี่ตัวแดดจะวิ่งเข้าอย่างนี้ ตัวแดดวิ่งเข้าอย่างนี้นะครับตัวลมนะครับลมมาทางไหนฮะแฟนคลับสถาปนิกบ้านๆนะครับทราบอยู่แล้วลมมาที่ทางนี้ปั๊บ อ่านึกออกไหมฮะลมจะมาสองทิศนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับทิศทางที่จะดีที่สุดของบ้านหลังเนี่ยจะเป็นทั้งหมดนี้เลยนะครับ เราก็จะเหลือพื้นที่เนี่ยดีๆอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วว่าถ้าเราทุบเนี่ยจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับตัวผังเนี่ยครับก็จะเป็นที่จอดรถมาแบบนี้นะครับเราก็จะมีถนนวิ่งเข้ามาปั๊บจอดรถตรงนี้นะครับแล้วก็จะเดินทะลุตาม step มาห้องครัวอยู่ตรงนี้ห้องครัวทะลุแบบนี้นะครับเข้ามาปุ๊บผ่านห้องครัวแล้วก็จะวิ่งซ้ายขวาอย่างนี้ห้องนั่งเล่นเข้ามาแล้วก็เป็นห้องนอนอยู่หลังสุดนะครับห้องทำงานเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วสามารถดูแลทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยๆเจาะรายละเอียดไปทีละประเด็นนะถ้าสมมุติเราวางผังแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถได้พื้นที่ที่ค่อนข้างคุ้มเลย นะครับเราไปดูรูปต่อไปนะครับตัวนี้ครับเราจะสังเกตว่าไอ้ตัวรถสีดำๆตรงนั้นนะครับเป็นทางเข้ารถเข้ามาปุ๊บแล้วมาจอดตรงนี้ พอจอดปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นบ้านมาพอเดินขึ้นบ้านมาปุ๊บก็ผ่านห้องนั่งเล่นมาแล้วก็ถึงห้องทำงานนะครับเห็นไหมฮะลำดับการเข้าถึงเนี่ยมันจะเข้าถึงสะดวกกว่าแล้วก็จะมีทิศทางของการใช้งานของตัวบ้านเนี่ยได้ดีกว่า เรามองอีกมุมหนึ่งครับตัวมุมเนี้ยฮะเราเอารถเข้าไปจอดด้านหลังบ้านเสร็จปุ๊บไอตัวอาคารข้างหน้าเนี่ยจะเป็นทั้งห้องเลี้ยงนกแก้วมาคอนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ของ เลี้ยงน้องหมานะครับมีทั้งติดแอร์แล้วก็มีทั้งกึ่ง outdoor ที่เอาไว้ทำความสะอาดได้เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราออกแบบหลังนี้นะครับเราก็จะมีอาคารทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณสองอาคารก็คืออาคารจอดรถอยู่ด้านซ้ายนะครับตัวนี้ให้เราเรียกว่าอาคารจอดรถนะครับตัวนี้เรียกว่าตัวบ้านหลักนะครับตัวบ้านหลักเนี่ยจะมีตัวห้องนั่งเล่นที่หลังคาสูงนะครับแล้วก็ตัวห้องนอนที่หลังคาลดระดับลงมานะครับไอ้ตัวนี้ครับเวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บเราจะผ่านตรงเนี้ยตรงกึ่ง outdoor ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะกึ่ง outdoor เนี่ยฮะเราจะทะลุเข้าไปนะครับเป็นห้องครัวได้แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำของภายนอกนะครับที่เวลามีแขกไปใครมาก็มาเข้าตรงนี้หรือว่ากลางวันเนี่ยคนอยู่ห้องนั่งเล่นก็เดินออกมาเข้าตรงนี้ได้แต่มันยังอยู่ในชายคานะฮะมันก็เป็นบรรยากาศดีเหมือนกันนะเสร็จแล้วเนี่ยครับตัวนี้ครับก็จะเป็นลานที่เอาไว้ทำอาหารเนี่ยเอามากินข้าวด้านหน้าได้แล้วก็ส่งต่อไปห้องครัวตรงนี้ได้ตัวห้องทานข้าวเนี่ยมันจะทะลุทั้งสองฝั่งเลยที่ผมบอกไว้นะครับว่าตรงนี้ลมมันจะแรงมากๆเลยนะครับถ้าเราเปิดทั้งสองด้านมีลมเข้าก็ต้องมีลมออกทิศทางนี้ครับเป็นทิศทางที่มองมาจากห้องทำงานนะครับลูกค้าเนี่ยอยากได้กระจกที่ไม่มีเฟรมเลยเดี๋ยวเรามาดูว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่ากระจกไม่มีเฟรมเนี่ยครับมันก็อาจจะใส่ช่องเปิดเข้าไปค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงกันนะครับตอนก่อสร้างนะครับพอถัดมาปั๊บตรงนี้ห้องห้องทำงานเนี่ยสามารถมองเห็นได้ทั้งบ้านเลยมีสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ที่ห้องทำงานนะครับ overflow ลงมาเลยนะครับตรงนี้เป็นอีกมุมนึงนะฮะที่เราสามารถเดินเข้ามาจากทางถนนข้างๆบ้านได้ผ่านห้องนกแก้วมาคอผ่านตรงนี้มาถ้าเราจอดรถปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเดินขึ้นบ้านได้เห็นไหมฮะตัวหลังคาโรงจอดรถกับตัวหลังคาบ้านเนี่ยผมไม่ได้ออกแบบให้เขาเนี่ยเสมอกันผมออกแบบให้เขาแบบมีการเหลื่อมกันนิดนึงนะครับตรงนี้เราไม่สามารถกันฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราได้บรรยากาศแน่ๆเลยถ้าฝนตกหนักเนี่ยอาจจะเปียกนิดนึงนะครับแต่คงไม่ได้เปียกมากมายอะไรเพราะว่าตัวหลังคาค่อนข้างกว้างแล้วในเมื่อหลังคามันกว้างเนี่ยครับผมก็อยากจะเจาะช่องเปิดเนี่ยขึ้นไปทะลุเลยนะครับเพื่อให้ปลูกต้นไม้เนี่ยแล้วก็ไปบานข้างบนเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเลือกต้นไม้เนี่ยก็อาจจะต้องเลือกเป็นทรงชะลูดหน่อยนะครับเป็นพวกอะไรเดียมะฮอกกานีไหมที่มันไปบานข้างบนนะครับหรือว่าเป็นอะไรอะเดี๋ยวค่อยคิดกันนะครับว่าเป็นทรงอะไรแต่อยากให้มันเป็นบานข้างบนเลยให้มันทะลุหลังคาขึ้นไปได้นะครับเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียนะครับว่าช่องเนี่ยครับเราจะใส่ต้นอะไรลงไปลองคอมเมนต์บอกไว้ ให้ทราบนิดนึงครับเดี๋ยวลองไปดูว่ามันจะสามารถใส่ได้ไหมพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับตรงเนี้ยเราก็จะเป็นที่นั่งใส่รองเท้านั่งถอดรองเท้ามีตู้รองเท้าอยู่เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นตัวของห้องนั่งเล่นนะครับเปิดโฟลว์ทั้งหมดเลยเข้ามาปุ๊บเป็นห้องทำงานอยู่ฝั่งนี้นะครับตัวสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ด้านหน้าเลยนะครับพอแต่เข้ามาครับตรงนี้ครับเป็นตัวบริเวณของที่จอดรถเราสังเกตไหมครับว่าตัวที่จอดรถเนี่ยครับจะเชื่อมต่อกับตัวห้องครัวได้เลยเวลาเราถืออาหารมาเลอะๆเนี่ยเราสามารถเดินเข้าห้องครัวได้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถมีพื้นที่ด้านหลังเนี่ยครับด้านหลังบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ซักล้างได้ด้วยนะครับและพื้นที่ซักล้างเนี่ยก็เป็นที่ทางรับแดดพอดีนะครับนี่ถ้าเรามองทางฝั่งนี้ครับเราก็จะเห็นเลยเราจอดรถได้สี่คันนะครับแล้วก็ห้องข้างขวาเนี่ยเป็นห้องเลี้ยงน้องๆของเรานะครับน้องนกแก้วมาคอน้องหมานะครับอยู่ตรงนี้ที่ปรับอากาศได้ด้วยนะครับเดินเข้ามาเนี่ยครับเราจะสังเกตว่าเราเดินเข้ามาปั๊บตรงนี้เป็นบันไดเดินขึ้นมาเป็นตรงนี้เป็นกึ่ง outdoor นะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับห้องครัวเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับตัวบ้านได้ผมเจาะช่องเปิดไว้นิดนึงนะครับให้เขาส่งอาหารได้นะครับพอเข้ามาปุ๊บตรงนี้เป็นลานปิ้งบาร์บีคิวหมูกระทะที่จะออกตัวสระว่ายน้ำได้นะครับเข้ามาปุ๊บตัวนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นห้องทำงานนะครับห้องนอนของเรามีทั้งหมดห้าห้องนอนนะครับเจ้าของบ้านนะครับเป็น master ห้องใหญ่เลยแล้วก็ ลูกสาวหนึ่งคนลูกชายหนึ่งคนแล้วก็พี่ชายแล้วก็คุณแม่นะครับที่อยู่ในบ้านหลังนี้เลยทั้งหมดเนี่ยมีห้าห้องนอนแน่นๆเลยนะครับแล้วก็มีห้องทำงานที่มีห้องเก็บความลับเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าไม่มีใครรู้นะครับว่าบ้านหลังนี้ฮะมันมีห้องเก็บความลับก็จะไม่มีใครรู้นะฮะแต่วันนี้บอกแล้วเนี่ยจะเป็นความลับไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับภาพรวมของบ้านหลังนี้เนี่ยจะออกมาเป็นประมาณนี้อ่าทุกคนจะเห็นแล้วฮะว่าจากที่จอดรถเนี่ยเราสามารถเดินมาข้างหลังห้องครัวได้เลยหรือเราเดินเข้าข้างหน้าเนี่ยหน้าบ้านได้เลยผมแบ่งทางเข้าไว้ทั้งสองทางแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นช่องที่เปิดลมโฟลว์ได้เลยไม่ผิดแล้วครับว่าตรงนี้จะเป็นช่องที่ลมแรงค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ห้องนอนเนี่ยจะถูกแบ่งเลยนะครับเป็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับของบ้านหลังนี้นะครับสำหรับที่ออกแบบไปแล้วเนี่ยประมาณสักสามเวอร์ชันนะครับมีเวอร์ชันแรกที่เราเก็บตัวบ้านเก่าไว้นะครับเวอร์ชันที่สองที่มีการวางผังแตกต่างกันไปแล้วก็เวอร์ชันที่สามที่เราทุบบ้านเก่าทิ้งไปนะครับเพื่อนๆคนไหนชอบเวอร์ชันไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับใครรู้หรือว่าใครมีไอเดียอะไรนะครับที่สามารถเสริมเติมแต่งบ้านหลังนี้ให้ดีขึ้นได้เนี่ยยังไงก็ทักมาบอกกันบ้างนะครับบ้านหลังนี้ครับกำลังถูกถอดรายการวัสดุกันอยู่นะครับว่าตัววัสดุเนี่ยจะใช้กี่บาทกี่ตังกันเชียวนะครับซึ่งเราคาดหวังว่าบ้านหลังนี้ครับให้งบประมาณเนี่ยไม่เกินสิบล้านแต่พื้นที่เราเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะควบคุมกันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะฮะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับทีมงานสถาปนิกบ้านๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ